สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับพัดอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พัดก็มีเมนูง่ายๆนะคะ ที่ทำได้ด้วย Microwave มาฝากกันเหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะขอเสนอเป็นนี้เลยค่ะ มะเขือเทศผัดไข่นะคะ Microwave เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับส่วนผสมนะคะ ก็ประกอบไปด้วยนี่เลยค่ะ มะเขือเทศค่ะ วันนี้ใช้พัดใช้เป็นมะเขือเทศราชินีนะคะ เราจะหั่นผ่าครึ่งแบบนี้นะคะ ตามมาด้วยนะคะ ไข่ไก่ค่ะ วันนี้พัดใช้ไข่ไก่สามฟองนะคะ กระเทียมโขลกแบบหยาบๆนะคะ น้ำมันพืช พริกไทยป่นค่ะ น้ำมันหอย น้ำตาล ซอสปรุงรส แล้วก็ต้นหอมซอยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ เราจะเริ่มจากนำกระเทียมนะคะ ใส่ภาชนะที่สามารถเข้าใน Microwave ได้ค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืชนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำกระเทียมนะคะ ไป เวฟให้หอมกันนะคะ ที่ไฟแรงปานกลางหนึ่งนาทีค่ะ ในระหว่างที่เรารอกระเทียมนะคะ เราจะตีไข่รอ ตอนนี้นะคะ กระเทียมของเรานะคะ ก็ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีนะคะ ก็ให้เรานำไข่ที่เราตีไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากับกระเทียมเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำไปเข้า Microwave ต่อค่ะ ที่ไฟแรงปานกลางเหมือนเดิมนะคะ หนึ่งนาทีค่ะ ตอนนี้นะคะ ไข่ของเรานะคะ ก็ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีนะคะ ก็ให้เรานำออกมาคนค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ซอสปรุงรส แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ คนคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วนำไปเข้า Microwave ต่อค่ะ ที่ไฟแรงปานกลาง สามนาทีนะคะ เมื่อครบ สามนาทีแล้วนะคะ เราก็จะนำออกมาคนนะคะ อีกรอบนึงค่ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมซอยลงไปเลยค่ะ คนคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วนำไปเข้า Microwave ต่ออีกรอบนึงนะคะ ที่ไฟแรงปานกลางเหมือนเดิมค่ะ สองนาที เรียบร้อยแล้วค่ะ มะเขือเทศผัดไข่ Microwave เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มะเขือเทศผัดไข่ Microwave เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ รสชาติกลมกล่อมกำลังดีค่ะ พัดหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้พัดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ